ฮวงจุ้ยเที่ยงวันในตอนนี้เรามาลงลึกถึงภายในบ้านพักอาศัยที่เจ้าบ้านมีความเข้าใจในหลักฮวงจุ้ยระดับหนึ่ง คือเรื่องการใช้ต้นไม้ตั้งวางเสริมให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ต้นไม้จะเป็นตัวแทนของความเจริญเติบโตในวงจรชีวิตของธาตุได้อย่างชัดเจน ผู้ที่ศึกษาฮวงจุ้ยต้องรู้ถึงเลขฮวงจุ้ยของตัวเอง แล้วจึงจะรู้ว่าทิศเสริมความเจริญรุ่งเรืองของตัวเองภายในบ้านคือทิศใด เช่น คนฮวงจุ้ยหมายเลข1ทิศเจริญคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ คนฮวงจุ้ยหมายเลข2ทิศเจริญคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ คนฮวงจุ้ยหมายเลข3ทิศเจริญคือทิศใต้ คนฮวงจุ้ยหมายเลข4ทิศเจริญคือทิศเหนือ คนฮวงจุ้ยหมายเลข6ทิศเจริญคือทิศตะวันตก คนฮวงจุ้ยหมายเลข7ทิศเจริญคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ คนฮวงจุ้ยหมายเลข8ทิศเจริญคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ คนฮวงจุ้ยหมายเลข9ทิศเจริญคือทิศตะวันออก ซึ่งในทิศเจริญเราก็จะตั้งต้นไม้ที่มีแก่น ใบทรงกลม เช่น ต้นไทรใบสัก หรืออย่างบ้านนี้จะตั้งต้นขวักมรกตก็สามารถตั้งได้ แต่เรากลับพบว่าเจ้าบ้านอาจเข้าใจผิดกับการตั้งต้นลิ้นมังกรที่เห็นนี้ อาจจะเป็นเพราะมีชื่อที่เป็นมงคลและดูยิ่งใหญ่เป็นสัตว์เทพเจ้า แต่คุณรู้หรือไม่ต้นไม้ประเภทนี้ กลับเป็นต้นไม้ต้องห้ามในทางฮวงจุ้ย เนื่องจากมีใบแหลมยาวราวกับมีดดาบ ทำให้กลับกลายเป็นความเสียหายในพื้นที่ที่มีต้นนี้อยู่ ดังนั้นแก้ไขด้วยการนำไปไว้นอกบ้าน ด้านหลัง หรือเลิกปลูกไปเลย ก็จะคลายความเสียหายลงไปได้ค่ะ